เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีจ้าวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวท่าเต้นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกมของเรานะผมแล้วก็ไอวอนใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับผมพอดีพี่ก้าจะกลับบ้านก็เลยเอาของมารีวิวให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับผมนะอ่าเราไม่ได้สุ่มโชว์แล้วเนี่ยแต่เรามารีวิวให้ดูสำหรับใครที่ว่าอยากจะเตรียมเงินเอาไว้นะครับก็สำหรับใครที่ว่าสนใจ ไอ ดี เกม Free Fire นะผมอยากจะขาย ไอ ดี เกมหรือว่าอยากจะซื้อ ไอ ดี เกมพี่ก้าแนะนำเลยเพจต้นกล้าช็อปเป็นเพจพี่ก้าเองไว้ใจได้แน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอันดับแรกเลยจะเป็นในส่วนท่าเต้นตัวนี้ผมทุกคนนี่เห็นปะโอ้ดูดิโซโล่กีตาร์บึ้มบัมบึ้มบัมซัมเป้ดนตรีจะช่วยบรรเทาความรู้สึกนี้นะครับผมนะมันก็คือเป็นคอลเลกชันของไอเลือดโลหิตนั่นแหละครับผมทุกคนเออที่กำลังฮิตตอนนี้เลยมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนแล้วก็จะเป็นไอวอลตัวนี้นะครับผมทุกคนนะนี่ไอวอลจริงๆผมแอบเห็นปุ๊บผมนึกถึงไอวอลคอบบ้าอยู่นะมันคล้ายๆอยู่แต่มันไม่ใช่นะผมนี่เห็นไหมมีเอฟเฟกต์ด้านหน้านะผมด้านซ้ายด้านขวาแม่ขึ้นมาหมดนะครับผมทุกคนนะก็ถือว่าสวยเหมือนกันแต่เราต้องมาดูว่ารอยร้าวในเกมเนี่ยมันจะมองเห็นเราจะชัดไหมหรือศัตรูจะมองเห็นมันชัดไหมนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคเราก็ติดตั้งท่าทางเข้าไปนะครับผมทุกคนเป็นไงสวยจริงผมทุกคนนะแล้วก็จะมีในส่วนไอวอลนะผมพี่ก้าวมีอยู่สามวันนะผมไอวอลนะครับผมก็เดี๋ยวมันเข้ามาเมื่อไหร่ผมจะจัดถาว่าทุกคนได้ดูกันนะผมว่าเราจะหมดกันเยอะหรือเปล่าเป็น skin ที่ร้อยสี่ของผมแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในเกมมันเลยดีกว่านะครับผมจัดเต็มกันเลยเนี่ยซีรีส์มันเนี่ยแดงทั้งนั้นผมทุกคนนะเอาละครับเรามาอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วเดี๋ยวพี่ก้าขอแอคก่อน ขอแอคก่อน แอคก่อนนี่นี่กีตาร์ดูดิมันโคตรใหญ่เลยอะแล้วมีเอฟเฟกต์ออกมาแบบโคตรอลังการอะ โอ้มาเต้นกับเพื่อนได้ด้วยผมทุกคนท่าเต้นนี้อ่ะคนอื่นก็สามารถเต้นได้ คือเราเต้นได้ทั้งทีมเลยอ่ะ อ๋อมันจะวนเต้นไปเลยอย่างนี้ เย็ด โคตรเอา โคตรเอา นี่ นี่ <laughs> เอาละครับผมพิก้ากระโดดลงมาแล้วนะผมดวงตาไฟเรารีวิวไปแล้วนะผมคลิปที่แล้วนะผมก็ใครผ่านมาดูคลิปนี้ก็ดูเอาได้เหมือนเดิมนะครับผมทุกคนก็อยากได้ก็ไปสุ่มเอาบอกได้คำเดียวว่าดวงดีมากถ้าไม่เชื่อไปดูคลิปดิช่องแวบถึงพื้นแล้วจ้าอ้าวลูกซองควงมาก่อนเลยพี่เอ้ยเราต้องเล่นลูกซองยาวดิมันเป็นซีรีส์เดียวกันน่ะ เฮ้ยมีคนลงด้านหลังอะน่ะ แต่โอ้โหเสียดายไม่มีปืนยิง โอ้โห มีแต่ปืนอะไรวะเนี่ยไม่มีปืน เอ อาร์ แบบปืนยิงไกลๆให้ผมเลยเหรอครับอยู่ล่างบ้านเราฮะ นี่แน่โดนไปดิ อย่ามาทะลึ่งบ้องอีกแถวเนี้ยอย่าน้องอย่า ขอร้อง มากันตึ้มเลยตึ้มเลยบ้านเราเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิไอ้หนู วิ่งแล้วครับ มีคนมาอีกหรือวะเนี่ยอุ๊ย กูละโคตรซวยเลยงานนี้ เรา เอาดิมาดิ มาดิวิ่งหนีอะดิ เอาดิจะไปไหน จะไปไหน มาดิ
Double kill.
จะไปไหนหาเรื่องเหรออยู่ดีไม่ชอบแอคใส่เลยอย่างเงี้ยวานแต่แต่แลแลโอ้โหเต้นบนบ้านเนี่ยมันดูยากเหลือเกินครับผมทุกคนเติมยาก่อน และเรามันของจริงได้ข่าวว่าหมัดจะเข้าเร็วๆนี้เนี่ยทุกคนใช่ไหม เตรียมตังค์กันหรือยัง โอเคตอนนี้ของเราก็ค่อนข้างที่จะฟูลแล้วครับผมทุกคนมาเหอะจะหมัดจะมวยกับใครก็มาเหอะ เราไม่เคยหวั่นอยู่แล้วน้อง อย่าให้พี่เจอพวกเองก็พอเมื่อกี้ไม่ได้เต้นแอคใส่อ่ะเสียดายอ่ะเฮ้ยเรารีวิวไอ้วอลก่อนไหมงั้นอ่ะตัดปัญหาก่อนเลยปึ้มนี่คือไอ้วอลของเรานะครับผมทุกคนดูด้านหลังครับ โคตรใหญ่นี่แบบเต็มจอเลยดูด้านหน้าครับ โอ้โหสวยจัดอ่ะใครเห็นก็มีงงไอ้วอลเลยวะเดี๋ยวผมลองเจาะให้ทุกคนดูนะครับ อุ้ย
Triple kill.
อะไร ฮะแอคใส่เลยอย่างเงี้ย แอคใส่เลยแอคใส่เลยไอ้น้อง นี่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 คนจะรีวิว รอยร้าวด้านหลังก็มองเห็นนะครับแต่จะเด่นชัดทางด้านซ้ายมากกว่าเห็นไหมจะเห็นด้านซ้ายชัดกว่าส่วนด้านหน้าด้านหน้าก็มองเห็นเหมือนกันครับตรงสีแดงๆนะครับเพราะว่ารอยร้าวจะเป็นสีดำครับผมและไอ้วอลเป็นดำแดงอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็มองเห็นได้ยากอยู่ครับแต่จะด้านล่างนิดนึงที่ง่ายๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไปทีนี้ถึงเวลาโชว์ตึงของเราแล้วแอคไอ้วงไอ้วอครับ ไอ้วอมีน้อยอ่ะสีลูกเองใช้หมดไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยไม่ได้แอคโอ้โหเสียดายจัดเลย รอดได้ยังไงวะน่า อันนั้นเป็นในวอแดงเหมือนกันนะครับแต่ของเราแม่งสวยกว่าเว้ยเราเราดำแดงเว้ย ไปนู่นแล้วเหรอลูก อ้าวเรียบร้อยครับผมทุกคนนะไม่รอดอุ้ยด้านหลังเป็นคนยิงกันอยู่
Quadra kill.
เอาก่อนเลยเพื่อน อ่ะก็แอคทีเดียวไปเลยกันน่ะ
Dominating.
อะไรอ่ะเนี่ยโอ้โหเต้นแอคไปเลยดูเยอะๆนั่นแหละน้องโอ้โหเอฟเฟกต์จัดเต็ม ตอนแรกนึกว่าโดนยิงเมื่อกี้ มัวแต่เก็บของไงไม่ดูอะไรไงเราอ่ะ น่าจะไม่มีไอวอลนะสภาพนี้ผมว่าเนี่ย อุ้ยรอดว่ะถือว่าดวงดีนะเราเนี่ยหนุ่ม โอ้ย โอ้ยด้านล่างก็จะยิงเรา ด้านบนก็จะเอา หรือจะยิงใครดีฮะทีนี้เนี่ย นี่ไงนี่ไง
Unstoppable.
<laughs> ชูไอวอลครับผมเต้นอีก กึด ไอตัวนั้นแม่งมันยังเล็งผมอยู่เลยผมทุกคนนะ เอาดิเลิกลากอะไรมันก็มันก็เลิกลากผมทุกคนนะตั้งไอวอลปิดแล้วเมื่อกี้ผมขยับตำแหน่งเองไม่งั้นโดนสวยกันหมดก็งานนี้แหละพวกเองอะแน่ๆจะมาดักเราไอ้น้อง เอ็ม เจ หกศูนย์พี่จะบอกให้
Rampage.
ไม่ใช่ปืนเล่นๆไอ้น้อง ไม่ใช่ปืนเล่นๆไอ้น้องโทษทีพี่เปลี่ยนปืนมาแล้วอย่ามาทะลึ่งรู้จักกล้าราชา เอ็ม หกสิบ หรือเปล่านี่เต้นใส่ให้เอาไปไอ้น้อง พี่ไม่ได้จะแอคนะแต่พี่ดีต้าพอมากขอไอวอลหน่อยจะรีวิวครับ แต่แม่งสวยผมว่านะไอวอลถือว่าถูกใจเลยอะ แจ่มแจ่มโบ้เลยอะไปยึดป้อมให้คนดูนั่งตรงกลางนั่งยิงให้รอบด้านไปเลยเนี่ย ผมเต้นโชว์ก็ได้นะ เปล่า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  ยิงใครฮะอุ้ยอุ้ยเกือบตายเหมือนกันผมทุกคนนะ
Killing spree.
เกือบตายเหมือนกันโชว์วอลไปก่อนแล้วกันลูกนะดูไอวอลไว้ ไม่น่าเลยเกาะก็จะแตกไม่น่าเลย นี่ยิงไอวอลทิ้งไปเลย ยังไงคนหลังก็ต้องวิ่งมาเรารอก่อนเลยครับ อันแน่อันแน่อันแน่ หาเรื่องซะแล้วเองหาเรื่องซะแล้วหาเรื่องซะแล้วไอ้หนุ่ม เองหาเรื่องไง แล้วเองหาเองหาเรื่องผิดคนแล้วไง เองหาเรื่องผิดคนแล้วไงไอ้หนุ่ม เองไม่ดูรุ่นน่ะเองหาเองไม่ดูรุ่นน่ะ พี่เข้ามาโชว์ไอ้วอลไว้เอ๊ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวอยู่ด้านหน้าฮะ เดี๋ยวได้วอลใหม่พ่อไหมลูก เกาะผมจะแตกมีการตั้งกับดักระเบิด เอาไปดิพังไอ้วอลดิงั้นน่ะยากอะไรล่ะ ตั้งเองนี่ ตั้งเองดิ <laughs> มันไม่ได้ยากไอ้น้อง มันไม่ได้ยาก ก็คิดว่าเราจะเข้าไปชาร์จไงเหลี่ยมเหลี่ยมนาเตอะ เหลี่ยมนาเตอะ โอเค เอาเรื่องจริงๆนะครับผมเราเนี่ย สุดยอดสิบคิวเป็นยังไงกันบ้างผมนะกับคลิปของเรานะผมในวันนี้ผมในการรีวิว skin ไอวอลใหม่นะผมถูกใจไหมนะผมแล้วก็ท่าเต้นเนี่ยถูกใจคนดูหรือเปล่านะผมก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมของก็น่าจะมาเร็วๆนี้น้องเนี่ยเตรียมตัวกันได้เลยนะครับผมทุกคนโอเควันนี้พี่ก้านขอตัวกลับลาเพื่อนๆไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ